หมด ไอเอ็มนี่ หมดกัด หมดพี่อะมาบอกเงี้ย
เฮ้ยท่องกฎด้วยนะเดี๋ยวดูกฎไม่รู้เรื่อง ลง YouTube ด้วย
หมด
หมด
หมดแดง
โอ้ยหมด
เต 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 ฮะ เตสวนสวนสวน
ตายเต็มที่
ถ่ายกูถ่ายกู เอามึงถ่ายมั่ง
ไอ้เตเนี่ยไอ้ไงไอ้เล็กไงไอ้เล็กไอ้ใหญ่มือเลอะ ไอ้เล็กอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหล่นไป
ไอคิว
อย่าแตะนะ
เฮ้ยลงไปดิ พูดด้วยพูดด้วย
พูดว่าอะไรอ่ะ
ไป
โอ้ย
นี่คือการเข้าค่าย
แถวหลังแถวต่อไป
มุดปากเสือ
มดปักเตือ
อ้าว มันไปถึงปุ๊บหมู่อะไรฟัง
ฮาเลยเผย
ต้อง
เฮ้ยเงียบดิ
ไอคิวแล้วไม่มีภาพไปใหญ่ขึ้นนะ
หมูป่าต้อง
ไหนกการเมื่อกี้ไง
ปฏิยาวุธ
อ๋อ
วันทยาวุธ
พุทธปุ๊บเก้าวางมือลงเก้ามาหนึ่งเก้า ปุ๊บรายงานตัว อันนั้นเสร็จแล้ว เอามือลง
หมูป่าพร้อมที่จะได้รับการฝึกนะครับ
ครับ
เรียบอาวุธ
อย่างที่อาวุธเอาอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอามาเอาใหม่ใหม่ดิ เอาเรียกวุธทีหลังเอาใหม่ก้าวใหม่ตั้งไปตั้งใหม่ตั้งใหม่
หมูป่าต้อง
ปฏิยาวุธ
วันทยาวุธ
ครับ ออกมา
หมูป่าพร้อมที่จะได้รับการฝึกนะครับ
ครับหลังไปสั่ง
เรียบอาวุธ
ทำอย่างนี้เราก็
ทั้งหมดมุดทำเสือ
นี่กูถ่ายเอง
แต่มันก็ไหนก็เข้าใจก่อน
เนี่ยเข้าใจไหมแบบนี้นะ
ทั้งหมดมุดทำเสือ
มดทำเสือ
<laughs> ทั้งหมดมุดทำเสือ เบาเบาเบา โอ้ยโอ้ยมดแดง มดแดงโอ้ย โอ้ยมดแดงเต็มกระบาลเลย
เข้าปาก เสีย
ทำพังทำเสือพัง เฮ้ยโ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 ย
ไอโย
<laughs> พอแล้วถ่ายกันนี้พอแล้วมั้ง
<laughs>
มือกลองพูดด้วยหน่อยเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลย
เฮ้ยอย่าฝางเฮ้ยอย่าฝาง
คนที่มาช่วยทำเข้าด้วย
คุยออกแอปไหน <laughs>
เรียนลง YouTube
ถ้าเอาไปเข้าไปไม่ได้ก็เอากลับบ้านไป ไปทางขวาโน่น นายหมูอยู่ไหน นายหมูตรงหน้า
พอแล้วปิดเถอะ